มาครับวันนี้ จะพามา ตรวจสอบจุดวิกฤตหรือจุดอันตรายของฟอร์ดเรนเจอร์ครับ เปิดฝากระโปรงมา ก่อนแล้วดูตำแหน่งน้ำ ตำแหน่งน้ำหล่อเย็นครับ จุดนี้ต้องเป็นสี ของ coolant ครับ ห้ามเป็นสีดำ ถ้าดำนี่พังอย่างเดียว กับจุดตรง กรองคลัตช์ครับ กรองน้ำมันคลัตช์ปั้นคลัตช์ห้ามซึมนะครับ ซึมนี่พัง มีแค่2จุดนี้ครับที่เข้าระวัง ตัวนี้สำคัญ ห้ามเป็นสี ขุ่น ถ้าขุ่นนี่คือไม่ต้องสตาร์ทอะพังนะต้องซ่อมอย่างเดียว ครับ จุดนี้สำคัญสุดนะครับ